สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องชาวโคราชอาร์ซีทุกท่าน ผมพล N สาม F DIY ไหลไปเรื่อย Channel นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ เราจะเริ่มงานนะครับลำนี้นะครับผมเซตหน้านะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะติดตั้งนะครับ อันนี้คือเซตเข้ากับรีโมทแล้วก็ติดตั้งไจโรนะครับผมตัว เอ สาม Pro กล่องแดงนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปส่งบินขึ้นฟ้ากันที่สนามอปจสองนะครับผม นี่นะครับ โอเคครับ ลงมือเลยนะครับ อันนี้ก็ไม่นานครับผมแป๊บเดียวนะครับ ใส่กล่องไจโรติดตั้ง แล้วก็เซตการทำงาน เซต Reverse Channel ต่างๆ ให้ถูกต้องนะครับผม แล้วก็ไปลุยกันได้เลยครับต้อง trim นะครับผม กินขวาหนักมาก กินขวาเยอะอ่าก็ต้อง trim rudder ช่วยด้วยครับ ตอนแรกๆนะครับ First Flight ขอไปสูงหน่อยนะครับ เพราะผมต้อง trim อ่าโอเค อันนี้ดับร่อน นี่นะครับ ดับนะครับ ไม่มีคันเร่งร่อนนะฮะ โอเค ต้อง trim ซ้ายอีกหน่อย โอเคครับ trim เข้าที่แล้ว อ่าอันนี้ไจโรนะครับ โอ้ย ถอดรีโมทไม่ทัน ถอดรีโมทไม่ทัน อันนี้นะครับเดี๋ยวอันนี้สวนลมมานะครับ สวนลมก็จะช้าๆหน่อย นี่ครับผมไจโรนะครับ ไม่ได้คุมเลี้ยวไม่ได้คุมอะไรนะครับผมถ้าเราจะเลี้ยวเราก็กดเลี้ยวนะครับ ถ้าเราปล่อยมือเมื่อไหร่ลำเขาก็จะคืนกลับมาขนานเองนะครับผมโอเคครับ ผมบินด้วยมือตัวเองนะครับปึ๊บอันนี้มือตัวเองครับ มือตัวเองผมจะคุมได้ดังใจมากกว่านะครับผม เพราะว่ามันไม่มีไจโรมาคอยขืนนะครับ อันนี้ low pass โอเค เราจะตีลังกากันหนึ่งรอบนะครับ ปึ๊บ อ่า เป็นเครื่องบินปีกบนก็ตีลังกาได้นะครับผม เปิด rate ผมเปิด rate up down ไว้ให้หนึ่งร้อยนะครับ วงสว่านก็ทำได้นะครับ โอเค เต็มลงครับ เรียบร้อยครับผม ปลอดภัยครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นงานทำมือนะครับ น้ำหนักเขาก็เลยจะเบามากนะครับผม ร่อนดีนะครับผม นี่นะครับ โอเคครับผม บินดีครับ บินง่าย นี่นะครับเพื่อนๆก็บินเรียบร้อยแล้วครับผม ตัวนี้เป็นงาน handmade นะครับ งานทำมือนะครับ จะดีมากเรื่องน้ำหนักนะครับผม เนี่ยประมาณนี้ครับ บินง่าย
เบาใช่ไหมตอนนี้
เบาเบาครับ
แล้วมันจะหนักตอนไหนอะ
มันจะหนักตอนซ่อมครับ มันจะหนักตอนซ่อมครับ ตอนซ่อมครับ เพราะว่า
<chuckles>
งานทำมือเนี่ย เวลาเราซ่อมเนี่ยมันต้องใช้กาว บางคนก็ใช้กาวแท่ง ซึ่งกาวแท่งจะหนักที่สุดในบรรดาตระกูลกาวทั้งหมดนะครับ กาวแท่ง กาวยาง กาวยางเนี่ยใช้ไม่ได้เลย เพราะว่ามันกัดเนื้อโฟม งานทำมือโฟมจะเป็นโฟมปอนนะครับ มันจะโดนกาว อ่า โดนกาวยางไม่ได้ แล้วก็งานตรงส่วนที่เป็นโฟมอัดห้ามิลก็โดน โดนกาวยางไม่ได้เหมือนกันนะครับผม มันจะกัดนะครับ นอกจากว่าจะเป็นกาวยางชนิดที่แบบพิเศษเอาไว้ทาโฟมนะครับผม
อ๋อ
นี่นะครับ ก็ประมาณนี้ เวลาซ่อมไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าใช้กาวแท่งซ่อมมันจะหนักขึ้นเองโดยธรรมชาตินะครับ เพราะว่าเราบินตกตรงนู้นฉีกขาด เราเติมกาวแท่ง เติมกาวแท่งไปเรื่อยๆ น้ำหนักมันจะเยอะ มันจะเยอะตอนหลังนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ครับผม แต่ตอนแบบใหม่ๆเลยเนี่ยจะบินดีครับ เบามาก อันนี้เหมาะมากสำหรับคนที่ชอบบินชิลๆ หรือคนที่ฝึกหัดบินนะครับ ปีกบนนะครับ เหมาะมากเลย เป็นงานทำมือเบาๆ น้ำหนักเบามากนี่ผมสบายๆเลย นิ้วชี้เห็นไหม นิ้วชี้นิ้วเดียวเห็นไหมครับ
อือฮึ
โอเคครับ สนุกสนานกันไปครับ สาย อาร์ ซี ทุกท่าน งานทำมือหรืองานโฟมฉีด บินได้ก็สนุกหมดครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ ก็จบคลิปแล้วนะครับ ถ้าชอบนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe ติดตามช่องของผมด้วยนะครับ ไหลไปเรื่อย Channel นะครับผม ก็จะได้เป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ทั้งคลิปที่แนวมีสาระแล้วก็แนวฮาๆสนุกมันๆนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ